สองขำแต่หัวเตียงเขามันเป็นผ้าม่าน เพราะเขาต้องหันหัวไปทาง ทิศเหนือแต่แรกเขาจะบิ้วหัวเตียง เขาจะบิ้วก็เลยเป็นฝาผนังที่ติดตั้งทีวีหรือว่าจะเอา ช่องทีวีมาใส่เลยก็ยังดูเมื่อกี้มันห้องเขาจะเป็นสีเทาดำอะ นุ่นธิดาพรค่ะ
เนี่ยข่อยว่าเนี่ยแหละ
นุ่นท่านได้คลอดลูกวะจน
เนี่ยข่อยว่าเนี่ยแหละ
เป็นไม่ควร เอาเนี่ยเตีย
อืม
ลองเฮ็ดภาพ เอ ไอ มาใส่กันบ้างดูว่ามันนี่เป็นยังไงไปอยู่กับ ลูกบันไดที่มันเป็นสีนั้นแล้ว เบิ่งดีๆเด้อแม่มันค่อยบ่ได้แก่อีหลี ค่อยบ่มักค่อยก็จะแก้ได้แก้งานหลายแล้วเฮ็ดเพิ่มออกมาอีกแล้วบัดเนี่ย มานี่สวนเดี๋ยวจะให้เด็กๆมาช่วยจัด หาพันธุ์ใหม่หาอย่างมาจะน่าจะ ไม่อุ้มเพราะตุ้มว่าจะลาดปูนทั้งหมด เราจะจัดสวนเฉพาะในสวนที่
เอาไว้ที่ปลา
ไว้แต่ปลาไว้แต่
ที่เป็น
ให้ลูกๆวิ่งเล่น แต่ข้างๆบ้านพวกน้ำพุงน้ำพุอาจจะไม่รกมาก ตรงเสาใหญ่อะมองแล้วมันต้องเป็น <laughs> อาจารย์บอกมันเป็นฟิวกันเลยหาใส่น้ำพุ ใส่ในน้ำพุเท่านั้นแหละงาม <laughs> ทุกคนได้ม่วนแน่นอนแขกเป็นพันแท้อาจารย์มันไปแขกแต่ว่าเป็นพันพันค่ะ ดู เอฟ ซี แล้วน่าจะเป็นพันอ่ะรวมกับญาติพี่น้อง พันแน่นอนโต๊ะจีนน่าจะแบบไม่เป็นโต๊ะเอาโต๊ะมาตั้งเลยแล้ว ทำกับข้าวขึ้นโต๊ะเลย
พี่น้องน้ำบาน
ขออยากได้ feel บ้านๆพี่น้องน้ำบ้านอีกบ่อยากได้โต๊ะจีนที่มันเป็น
พี่น้องน้ำบานอีก
pattern มาก มันได้กินน้อย แต่มันจบเร็ว อันนี้กินซ้ำเหียบ่ซ้ำเหียแน่นอนตั้งแต่มื้อวันที่ใดที่เขากินตอนคืนตอนเช้าแม่นบ่ตอนแรกอีกเขาต้องเฮ็ด แนวกินเช้าเที่ยงเย็นอยู่แล้วในวันนั้นน่ะ สามมื้อสามคาบอยู่แล้ว จ้างไม่ก็คือจ้างเที่ยเดียว หาวัตถุดิบก็คือหาเที่ยเดียวเป็นงานใหญ่ไปเลย สรุป น่าจะได้บอกเดินเพิ่นนะเถอะเดินเฮาบ่พ่อมาหันพ่อจ้อยว่าพวกเจ้าสิเฮ็ดครัวใส่กันบ่เอาไว้ว่าซั่น
แม่น คุยกันกับพ่อเปิ้นเนาะ
ขอเดินนี้ค่ะ
พ่อเปิ้นว่าเหมาะส่ำพี่เด้อพ่อตุ้มว่าซั่น ก็คือ
ตอนนี้เพิ่นสิยอมบ่ล่ะ เพิ่นสิให้เฮาเซาบ่ล่ะ
น้อง เสา พี่น้องกันเบิดละผู้ใดก็ได้
เนาะ ตั้งเวทีมึงมึงเดินตรงข้ามบ้าน อาจารย์ อาจารย์บอกเปิดฮวงจุ้ยดีมากแม่นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหลังทิศตะวันตก ห้องคุณอยู่ทิศเหนือแม่อุ้มดูมาแล้วว่าห้องลูกสาวเล็กต้องอยู่ทิศเหนือ หาห้องนอนหาห้องน้ำจังเฮ็ดอย่างไรห้องแท้ อาจารย์มันก็สมาชิกครับเพิ่มขึ้น ถ้าโต๊ะจีนก็ต้องหลาย เจ้าทำจริง แขกน่าจะเยอะมากจะรวมทีมงานรวมญาติพี่น้องกับบ่แม่นหน่อยทั้งญาติข่อยญาติพ่อใหญ่ตุ่มทั้งญาติพี่น้องทั้งหมู่บ้าน ทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับขอเชิญหมดเลยเด้ มาประมาณนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าน่าจะมา มาดูความสำเร็จของตัวเองสิตั้งแต่ใครเป็น เอฟ ซี น้องยูตั้งแต่เริ่มต้น มาดูน้ำพักน้ำแรงทุกคนอ่ะเอาง่ายๆมันมาจากน้ำพักน้ำแรงทุกคนเลยนะ ให้มาลัยลูกมา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สนับสนุนงานด้วยมาเป็นแต่มาลัยสนับสนุนงานจ้างงานเอ่ยมาอยู่ไหทองคำกับ ได้งานมากขึ้น อืมจังที่เป็นบ้าน มันมาแมนว่าโชคช่วยแล้วได้มาบุญหล่นทับมามันเป็นล้านล้านนะบ้านหลังเนี้ยไม่รู้กี่ล้านนะ มันจะได้มาจากไหนอะถ้าไม่ใช่มาลัยละงานถูกป่ะจุดเริ่มต้นคือมาลัย จุดต่อมาคืองาน ได้สมน้ำสมเนื้อคือมาอยู่ไหทองคำได้งาน ได้งานแล้วก็ได้แบบ เน็ตๆอ่ะ ได้ ได้เฮ็ด มาเรื่อยๆนั่นแหละพอเราทำเงินสดเอาอีหลีเราเห็นเงินสดมาตลอด ข่อยบ่ได้กู้บ่ได้หยังบ่ได้ อีหยังเลยบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินนั่นแหละข่อยก็เฮ็ดเงินสดมาตลอด ซึ่งราคาหลัก หลักหยิบสิบล้านขนาดนี้ เราจะเอามาจากไหนถ้าไม่ใช่แรงสนับสนุนจากมาลัยจากเจ้าภาพจากการจ้างงานนั่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่าแต่บ้านนี่นะแวบซื้อนั่นซื้อนี่มาเนี่ยก็หลายอย่าง ทั้งบริเวณบ้านทั้งอีหยังอีกหัวบ้านก็แต่ว่าสิเอามันแล้วหัวบ้านนี่เหล็กเด้อตามแบบมันเป็นเหล็กสีเข้มเด้อ แม่นบ่ แต่ว่าบ่ได้ยึดอันนั้นอีกแล้วมันบ่บ่ได้บ่ได้ตอกเสาเข็มแล้วมันบ่
บ่
ฟังทั้งฟังทั้งหมดนะ
บ่
เซตอกเพิ่มอีกว่า
บ่เบิดแล้ว
สามปีกำไหปังขึ้นเรื่อยๆดีใจแทนน้องยูขอบคุณนะคะขอบคุณ ปังค่ะก็ได้จากงานด้วยได้งานเป็นแบบเนื้อเนื้อ พักหลังมาก็ยังมีมาลัยในบางงานในในในช่วงบางงานไม่ได้มีตลอดตลอดตอนอยู่หมอลำอยู่หมอลำก็คือ ได้ในนี้คือจากมาลัยเลยค่าตัวคุณยูตอนนั้นก็คือหมดไปกับค่าใช้จ่าย แต่ว่าพอมาอยู่เป็นศิลปินมันก็ได้ได้เพิ่มมากขึ้น ได้งานอาจารย์หางานให้เพิ่ม เราได้เฮ็ดหลังหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ได้หลักสิบขนาดนี้ จริงๆพวกข่อยซีแล้วนี่สิบสิบแน่นอนสิบกว่าแน่นอน วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างมาทำบ้านในช่วงที่แพงมากด้วยทุกอย่างแพง เห็นว่าเรื่อยๆผมจดไว้เบิด ทั้งค่าช่างทั้งอะไรทั้ง จิปาถะ เต็มเปี้ยๆแน่นอน อาจารย์เราวาสนาไผ่เนาะ ขึ้นว่าไหนวันไหน แม่อุ้มดูให้เสร็จก่อนเพราะว่านายช่างของแม่อุ้มไปขึ้นหน้างานให้ลูกค้าอยู่ ไปทำบ้านลูกค้าอยู่อำเภอบ้านดุงอยู่นะคะเพราะว่าเรารับเหมาก่อสร้างด้วย เขาก็ต้องมีธุรกิจที่ดำเนินไปว่าจะใส่ แต่ซอยกันนี่ละแต่หลังนี้อ่ะฝีมือคุณยูล้วนๆจากมาลัยคุณยูแล้วก็งานคุณยูไม่เกี่ยวกับพ่อกับแม่เลยคอยบอกเลยว่าเฮี้ยนหลังนี้ แต่ค่อยก็จะต้องหางานไว้ support เวลาขึ้นบ้านใหม่ เวลาอะไร ทุกวันนี้รายได้แม่อุ้มจากบริษัทแม่อุ้มไว้ support ลูกน้องไว้ support ค่าใช้จ่าย จิปาถะที่มันอยู่ในบริษัทเรา เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเฉียดล้านนะคะรายจ่ายบริษัทเราไม่ใช่ว่าไม่มีรายจ่ายรายจ่ายก็เฉียดล้านทุกเดือนทุกคนว่าอู้แล้วเอามาจากไหนอ่ะก็ค่อยจะหมุนอยู่นี่ไงทั้งลูกน้องบริษัทนั้นบริษัทนี้ แค่รายจ่ายเฉียดล้านทุกเดือนนะ คอยไปยังไงพวกเจ้าว่า อีหลีได้ป่ะ ค่อยทำบัญชีรายจ่ายก็เฉียดล้านทุกเดือนนะ ไม่รวมอย่างอื่นนะ อาจารย์ว่ากวนใช่พี่ค่ะนาลาเลยว่าอาจารย์ว่าวาสนาไปมึงแค่ยืนใบสมัครเด้อ <laughs> มันสุดท้ายแล้วก็ว่าเออวาสนาเฮ็ดดีๆนะครับเด้อเฮ็ดดีๆให้มัน จะเลื่อนก้าวหน้าไปทางหน้า มาเห็นหลักเห็นฐานเขาแบบนี้แล้วเฮ็ดดีๆเออวาสนาของแต่ละคนน่ะล่ะบ่ได้ว่าแต่ของตัวดีดอก มันเป็นช่วงที่ตัวเองมี ใช้ความสามารถแล้วตัวเอง มีวาสนาตัวเองมีโอกาส ไม่แน่พีพีเขามีโอกาส เขาเป็นศิลปินเขาอาจมีโอกาสนู่นนี่นั่นขึ้นมาทำไงเขาอาจจะยิ่งกว่าก็ได้ ถูกไหมเราต้องให้โอกาสเขาด้วยไม่ว่าตีไพ่ปตีปตี ยี่หลีลูกฮักไพ่ก็ฮักผู้นั้นแหละ เขาจะเป็นวาสนาต่อกันเขาก็จะอยู่น้ำกันตลอด ถ้าเขาไม่เป็นวาสนาให้กันและกันมันก็จะจบมันก็จะเป็นคนอื่นที่มีวาสนาต่อกันต่อไปอีกหรือลูกเราจะวาสนาดีกับคนอื่นหรือวาสนาของคนนั้นจะมาดีกับลูกเราอันนี้เราไม่รู้ เออ อันนี้เรื่องจริงค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย แนวโน้มมันคือวาสนาของพีพีแล้วอะ ฉะนั้น ถามว่าวาสนาบอกก็อาจจะเป็นวาสนาของยุกิก็ได้ เขาอาจจะหาเงินร่วมกันแล้วเขาได้เยอะขึ้น อืม อาจารย์ว่าอยู่ให้ยื่นใบสมัครซิเด้แล้วว่า ดูพฤติกรรมก่อนเด้ <laughs> ดูพฤติกรรมก่อนเด้โอ้โอ้วาสนาผู้ใดเนาะ ข่อยก็บ่อยากบอกคำว่าวาสนา การที่สู้มามันมีวันนี้ คุณอยู่เหนื่อยนะคะเหนื่อยมากเป็นเด็กที่เหนื่อยมากเอาที่อีเลีย แล้วเขากับยอมรับว่าบริหาร ให้ได้มันเป๊ะๆเป็นอย่างขึ้นไม่อุ้มคือเรียน หาหมอหันหมอนี้ให้ได้งานหมอหันหมอนี้เพื่อเอามาไว้ support กันนั่นแหละเพราะคุณอยู่เขารับผิดชอบตรงนั้น แต่ส่วนอื่นๆเสร็จบ้านแล้วเขาก็จะโล่งให้เขาเก็บเงินก่อนเขาอยากได้รถก็ให้เขาได้รถในฝันทำไมไม่อุ้มไม่บืน ไปดาวน์รถ คือบ่ซื้อ เอาผ่านให้ลูกเดี๋ยวนี้ซื้อได้ คือไปซื้อเบนซ์ให้ลูกเดี๋ยวนี้ ได้แต่ต้องเป็นหนี้ที่ล่ะ ได้เลยค่ะ เขาก็ได้มีหออโยไว้แบบไม่ได้มหาเศรษฐีมากมายพอได้ แต่ว่าก็จะมีรายเดือนเราไม่อยากมีรายเดือน ถามว่าโอเคเขาก็บ่อยาก เดือดร้อนเห็นไหมขี่ไปสักก่อนนี่อย่างซ้ำไหนกะ ไปสักก่อนฝึกความ ฝึกวินัยในการที่ไม่อยากให้ลูกเป็นหนี้ หาได้จังขี่หาบ่ได้ก็บ่ต้องขี่ หาได้จังซื้อหาได้จังอยู่ เผื่อเราไม่เก่งพอที่จะหารายเดือนมันจะจบ อีหยังเนี่ย ไม่ไม่อย่าซีเรียส อย่าซีเรียสอย่าซีเรียส เออต่างคนต่างมีวาสนาต่อกันนะ ไม่ต้องถกเถียงกันแม่แม่ ต่างคนต่างมีวาสนาต่อกันมันจังมาพอกัน บ่มีผู้ใดผิดผู้ใดถูกบ่มีผู้ใดทุกข์ผู้ใดจนความจนความ รวยบ่สามารถ วัดได้ว่าใครเป็นคนดีไม่ดี ความจนความรวยไม่สามารถวัดว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้รวยทั้งคู่อาจจะอยู่ไม่ได้จนทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือ เขาเป็นเนื้อคู่กันเขาก็อยู่ร่วมกันได้พวกเจ้าไม่ต้องซีเรียส อาจารย์พูดหยอก นะคะพูดหยอกเว่าหยอกกันเว่าเนื้อหัวมวลแต่ตอนนี้ก็คือเขานั่นแหละมาที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นใครพวกเจ้าก็เห็นอยู่ ก็เขานั่นแหละ อยู่ที่ว่าเขาจะรักษา ซึ่งกันและกันไว้ได้แค่ไหนไม่ใช่ว่าพีพีรักษายูกิไว้ได้ยูกิรักษาพีพีไว้ได้ มันก็ต้องเขารักษาซึ่งกันและกัน คู่รักจะต้องให้เกียรติและรักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน มันถึงจะอยู่กันได้ แต่ไม่มาบอกว่าเธอมากกว่าฉันน้อยกว่า ถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาจบถ้าพูดเรื่องเก่ามากๆก็จบ บอกใครบอกกูนี่แหละ บอกแต่เรื่องเก่าก็เลยสิผิดแต่กับผัว <laughs> บอกไปบอกกูนี่แหละ สมมติเรื่องเก่าแล้วก็จะไปจี้เขาสมมติเรื่องผู้สาวใช่ เมาจี้ดูๆผู้ชายเขาก็จะรำคาญบอกไปบอกฉันนี่แหละ ทั้งที่เขาไม่มีบางทีไปสงสัยแล้วก็แบบพูดเยอะ มันจะเครียดไปเฉยๆค่ะ บางทีปล่อยผ่าน บอกใครบอกฉันนี่แหละ แต่คิดไหมคิด แต่ก็ไม่เคยเลิกกันได้ มันต้องรู้จักรักรู้จักให้อภัยรู้จักไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจแต่ถ้าเขาไว้ใจแล้วก็อย่าทำแล้วก็อะไรที่คนนี้ไม่ชอบก็ลดลงมาให้กัน อะไรที่คนนี้ไม่ชอบก็ลดลงมาให้กันไม่ใช่ว่าห้ามไปทุกซะทุกเรื่อง ห้ามจนเขาไม่เหลือตัวตนนี่ก็ไม่ได้เราก็สอนลูกนะอย่าห้ามเขาจนไม่เหลือตัวตนทางนี้ก็ต้องแฟร์กันทำยังไงให้มันมา balance กัน ก็อยู่กันได้ ถ้ารู้สึกคนหนึ่งเสียตัวตน คนหนึ่งก็อยากเดินออก อืม ก็พยายามคิดว่าในเมื่อตัดสินใจมีแฟนคุณต้องยอมเสียตัวตนในส่วนหนึ่งเด้บ่แม่นว่าฉันจะยังคงความตัวตนของฉันอยู่ ฉันอยากทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ แต่ฉันก็อยากมีเธอไหมไม่ไม่ได้มันต้องยอมเสียส่วนหนึ่งออก เพื่อมา balance กัน ใช่อนาคตไม่มีใครรู้ ในจุดจุดหนึ่งเขาอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วหรือจุดจุดหนึ่งได้แต่งงาน ก็จะเป็นงานใหญ่อีกรอบหนึ่งหลังจาก ขึ้นบ้านใหม่ อาจารย์ว่าบ่ให้รอหลายปีหรอกขั้นดีอีหลี ขอเลยเรา ถูกปะ อันนี้เราเดาไม่ถูกหรอก ยากดีมีจนอย่าไปวัดกัน คนเรามีโอกาสหมด ใครจะไปรู้ว่าใครจะมีโอกาส เป็นอย่างแม่อุ้มก็เลือกว่าตีภายในบ้าน สิตีผู้ใดจะของก็ไม่ได้เลือนเขาพื้นเพตัวเองเป็นใครมา โอ้ฉันเป็นลูก ท่านขุนมุนได้มากเออเพราะเสีย โอ้ยฉันเกิดบนกองเงินกองทองมากแบบขาบซ้อนเงินซ้อนกองมาเกิดฉันเห็นความทุกข์ยากมาหมด <coughs> ในความทุกข์ยากมันไม่ได้วัดว่าใครเป็นคนดีไม่ดี อนาคตยังไม่รู้แค่รู้ปัจจุบันก็พอเออปัจจุบันเขาก็ เขาก็คือที่หนึ่งของกันและกันอยู่แต่เนี้ย คุณยูก็บอกคุณเจ้าภาพ เลือกสีห้องเขายังเลือกช่วยกันเลยเมื่อวาน อืมเขาก็คง คิดว่าคนเนี้ยคือคนสุดท้ายของฉัน คือคนที่ฉันจะอยู่ร่วม เขายังเลือกสีห้องสีอะไรด้วยกัน แต่เขาก็คิดว่าเขาจะอยู่ด้วยกัน หรือว่าเออเขาจะมีบ้านร่วมกันอีกอาจจะเป็นเรือนหอก็เรื่องของเขา ถ้าเขาสู้ด้วยกันได้อีก อืม เนาะอันที่อาจารย์พูดอาจารย์ย่อยอ ลงไลน์แล้วอาจารย์ก็บอกเฮ็ดดีๆเด้อพี่พี่เอ้ย เตียง เราให้เลือกสีไอ้นี่เขาก็ยังเธอมาเลือกช่วยหน่อย อ่ายูกิเขาก็ให้พีพีมีส่วนร่วม เลือกเลยห้องเถอะ ขอแค่น้องรักกันใจ
ออกไปหน้า
พี่ พี่มาแต่ตัวทางครอบครัวพี่พงษ์ไม่เคยดูถูกพี่มีแต่ให้เกียรติใช่ค่ะพี่แต้มเราก็ไม่เคยดูถูกใคร เราไม่เคยดูถูกใคร เรามีแต่ให้เกียรติเหมือนกัน ขอให้ทำตัวดีๆพอ คำว่าดีๆก็คืออะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ทำแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวก็ออกไปนะ
แล้วอะไรยังกินอ่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยกำลังเก็บของทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
ก็อุ่นเขาไว้
อืม อ๋อแต่เรื่องไหนน้องยังหน่อยอยู่อายุบ่ทันหลาย ให้ไปอย่างนี้ก่อนนะคะไปเรื่อยๆคบกันไปก่อน เออขยันแล้วก็ให้ได้เห็นว่าเฮา จริงใจได้เฮาบ่หลอเหลวเฮาพร้อมที่จะร่วมสร้างอนาคต มันได้หมด ถ้าพร้อมสร้างมันก็มันก็ดีหมดอ่ะ ทุกคนก็เขาก็ทำงานอยู่แล้วเขาก็ทำงานเอา เพื่อปากท้องเพื่อครอบครัวเขาอยู่แล้วแต่พอจะมามีครอบครัวไหมจะพร้อมดูแลผู้หญิงคนนี้ไหมก็ ต้องดูดูกันนะคะ เรารักเขาเขารัก <coughs> กำลังใจกันค่ะแม่ใช่ค่ะ นี่เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมีแฟน น้องโบปีเป็นศิลปินที่เขาต้องจับมือกันไปในวันข้างหน้าใช่ มันจะต้องสร้างงานสร้างเงินก่อน ในการแต่งปุ๊บมันจะมา พอเจาะบ่ได้ คนก็อยากล่อเบิงว่ามันจะเป็นบิ๊ก มันจะเป็นงานแต่งที่บิ๊กขึ้นมาไหมในจังหวัดอุดรพวกเนี้ย แม่นบ่เอาเจ้าว่าพญายตุ่ม
อืม
คนสองคนเขามีชื่อเสียงพอๆกันนะเอาจริงๆรู้จักหมดนะ แล้วจะมาอ๋อเจ้า โอ๊ยบ่ได้ ถึงเขาจะคบกันอยู่ feel นี้ก็จริง ทุกคนรู้หมดนั่นแหละอ่ะทุกคนไม่ต้องเดาไม่ต้องพูดอะไรหรอกมันอยู่ feel นี้จริง แต่ว่าถึงเวลามันต้อง big ต้องเป็นงานสร้างแล้วจังหวัดอุดร เพราะเขาอยู่อุดรทั้งคู่
ละสองบาท
ถูกบ่ อืม มันจะต้องแม่แม่ได้มาหม่วนงานบิ๊กในอุดรอีกงานหนึ่งเนี่ย เจ้าภาพจะต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในอุดรหรือผู้หลักผู้ใหญ่ใน
หกจาน
พุ่น มันจะต้องเตรียมตัวเลยมันต้องเตรียมตัวมากๆเลย อีกสักสามปีอะ บ่ซาบ่เร็วอีกสักสามปีกันอยู่กันได้ เดี๋ยวเฮ็ดให้ งานบิ๊กแน่นอนค่ะ
ไม่หล่อแหละคนเลยเนาะ
เราแลบ่ได้เพราะตุ้มกับแม่อุ้มคนพ่อหนาผ่าพ่อผืนอยู่เด้ในอุดรก็ได้ อาจารย์พยัคฆ์ชัยเราเป็นไผไปเนี่ย โอ้เจ้าของไข่อยู่ในฐานะความเป็น สัมพอสัมแม่อาจารย์พยัคฆ์ชัยแม่น บ่ได้อยู่ในฐานะแบบว่าเจ้าของค่ายอย่างเดียวแล้วเอาตัวลงมาเล่นคำว่าพอแบบนี้ บ่อีหลีเราไปคนอื่นแล้วพอเด้ ถือบ่สมมาเล่นอ้อจอไอเจี๊ยบ่ได้ อืม จริงค่ะ จริงทำงานใจเย็นๆขอรวยนี้ใช่ค่ะ บานแล้วยังแล้วหันใจลง
ตอบไปหน้าละ
โอเค ได้จ้ะไปเลยจ้ะ นั่นแหละแม่ๆเข้าใจเด้อเราก็มาสนับสนุนสิคะเขาทำอะไรก็สนับสนุนไป เราได้มาเนี่ยโอ้ยสองสามปีทั้งนานนี่ว่ามีผู้ใดตีนี่จากกันก่อนดอกแต่สิได้มาน่ะล่ะเด้อ เออต้องใจหนักแน่นต้องใจหนักแน่น เชื่อว่าคุณอยู่ใจหนักแน่น ยูกิเป็นเด็กที่ใจหนักแน่นกับทุกเรื่อง